วีลคัมม์ทูไมล์ชานอลเน็กซ์เจเนเรชั่นคาร์วอร์ดเดอะสองพันยี่สิบห้าวอลโว่เอ็กซีหกศูนย์อีสเทียร์แอนด์อิทส์แมกกิ่งเวฟวิดอิทส์เล็กสแกนดิเนเวียนดีไซน์แอดวานซ์เทคโนโลยีแอนด์อีโคคอนสเทียร์สเอนจิเนียริงอิฟยูบีนเวท ting for a luxury SUV that blends style performance and sustainability this one might just be your perfect match ไบร์ทเอาท์ออฟเดอะเกตเดอะสองพันยี่สิบห้าเอ็กซีหกศูนย์คอนติเนียลวอลโว่สตรัทดิชันออฟมินิมัลลิสเอเลแกน เดอะฟรอนต์รีลแฮส์บีนซับพลีไรฟายแฟลงบายชาร์เปอร์เทอร์สแฮมเมอร์และเฮดไลท์ด้านดาวคำวิดอะดัพตีพิกเซลเทคโนโลยีสำหรับเบเตอร์วิสิบิลิตี้เดอะโปรไฟล์รีเมนแอธเลติกบัตไรฟายวิดแอโรดินามิกอิมโพรเมนด้านเอ็นฮานเอฟฟิเชนซีวิดอัลซาร์คริฟิซซิงอิดโบเอสยูบีสแตนออฟชั่นัลยี่สิบเอ็ดอิ้นวีลแอนด์นิวคันเลอร์ช้อยส์แอดเอเพอร์ซอนัลไลซ์แฟลทูเดอะไลอัพอันเดอร์เดอะฮูด The 2025 XC60 offer a range of powertrain tailored to different driving needs. The B5 My Hybrid variant delivers a solid balance of power and efficiency with its 2.0-liter turbocharged engine and integrated starter generator. But for those looking to go greener without compromising on performance, the T8 Recharge Plug-in Hybrid is the one to watch, with a combined output of up to 455 horsepower and an extended electric-only range. นาวพัชชิ wood, ery, ่งโอเวอร์40ไมล์อิทเซคับเปอร์เฟมเปอร์สำหรับทั้งเมืองคอมมิวและวิคแอนเกตเตเวอินไซด์วอลโว่คอนติเนียลทูพุชบุนดารีในลักชัวรี่และสึสต์เนบิลิตี้เดอร์เคบินอิทเซชอเคสออฟพรีเมียมแมทเทอเรียลรวมถึงรีสเปนซิบลีสตอร์เซตบูดบูเบลนเดอร์อุปโภคบรีและเอ็นิวเลเทอร์ฟรีอินเทียร์ออปชั่น เดอะมินิมัลลิสแดชบอร์ดอีสโดมิเนตด้วย A12.3 นิ้วดิจิตอลไดรเวอร์ดิสเพลย์และ A14.5 นิ้วมัลติคอร์รี่โอเรียนเต็ดอินโฟเทนเมนต์สกรีนพาวเวอร์บายกูเกิลซันดรอยอัตโนมอติฟโอเอสแดชมินดิวอินกูเกิลแมปแอซิสตันและเพลย์สโตร์ all updated over the Air4A simplest ดิจิตอลเอ็กซ์เพียร์เรียนเดอะ X60 also ride the bar in safety which is no surprise coming from Volvo The 2025 model i n t r o d u c e d enhanced driver assistance f e a t u r e like Pilot Assist 2.0, which offers semi-autonomous driving capability with improved lane centering and adaptive cruise control. t h e r e s a l s o a new driver monitoring system that uses a camera to detect signs of drowsiness or distraction, keeping you and your passengers a f e r than ever. We Cargo space remains generous, and rear p a s s e n g e r get plenty of legroom and comfort. Making it a strong option for families or those who regularly travel with company. And for a u d i o p h i l e the available b o w e and w i l k i n premium sound system t r a n s f o r m the cabin into a rolling concert hall. In terms of pricing, the x c 6 0 r e m a i n competitive within the luxury SUV segment. Volvo has confirmed that all m o d e l will come standard with advanced safety tech and Google integration. While higher trim o f f e r more performance and luxury a d d o n พรีเดอริชชาร์จโมเดลคุ้มค่าสำหรับแรงอุดหนุนต่างๆมันเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดสำหรับผู้ที่ต้องการดำดิ่งลึกเข้าไปในด้านไฟฟ้าขับเคลื่อนโดยรวมแล้ว2025 Volvo XC60 เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของรถเอสยูวีหรูหราที่หรูหราหรูหราฉลาดและยั่งยืนเมื่อคุณอัพเกรดหรือขึ้นสู่ตลาดหรูหราเป็นครั้งแรก XC60 เป็นรถที่จำเป็นอย่างยิ่ง Let me know what you think about this new model in the comment, and if you d consider making it your next car.